ทีนี้เรามาดูเรื่องของสมาชิกวุฒิสภายังอยู่กันที่ต้องตามเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทีนี้มันมีแคมเปญสมัครสวที่สวชุดปัจจุบันจะเขาเรียกว่าหมดวาระลงในช่วงประมาณสักพฤษภาคมปีนี้คุณผู้ชมครับทีนี้ก็จะมีการรับสมัครใหม่200 คนไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับจากกรณีที่สมาชิกวุฒิสภา250 คน กำลังจะครบวาระในการปฏิบัติหน้าที่เดือนพฤษภาคมปีนี้โดยคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับต้องดำเนินการให้มีผู้ดำรงตำแหน่งสวชุดใหม่200 คนนะครับซึ่งการรับสมัครกำหนดเริ่มสมัครไม่เกิน15 วันนับจากที่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสวมีผลบังคับใช้กำหนดวันรับสมัครไม่น้อยกว่า5 วันแต่ไม่เกิน7 วันนะครับทีนี้รายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งบอกเลยขณะนี้มีประชาชนแสดงเจตจำนงกับกกต.จังหวัดทั่วประเทศนะครับเพื่อขอเข้ารับการสมัครดำรงตำแหน่งสวกว่า 210,000 ราย โดยกกต.ได้จัดทำริทเอาไว้แล้วพร้อมมอบหมายให้กกต.จังหวัดจัดให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสวตามกลุ่มอาชีพเพื่อประชาสัมพันธ์หลักเกณฑ์ตามกฎหมายที่ประชาชนรับทราบโดยทั่วกัน อย่างไรก็ตามนะครับก่อนหน้านี้ทางด้านนายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ลงนามระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสวพุทธศักราช 2567 เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและได้มีการประกาศลงราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนื้อหาในระเบียบดังกล่าวมีทั้งสิ้น 9 หมวด 172 ข้อ ขณะเดียวกันผู้มีสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งสวเนี่ยนะครับสามารถหาข้อมูลกันได้ซึ่งมีการแบ่งกลุ่มรับสมัครเนี่ยนะครับเลือกไว้รวมทั้งสิ้น 20 กลุ่มนะครับอาจจะครอบคลุมทุกสาขาอาชีพด้วยซ้ำไป
ค่ะ
สามารถหาข้อมูลได้ที่กกต.เนี่ยนะครับทีนี้เมื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสวเนี่ยนะครับผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติจะเข้าสู่การเลือกกันเองภายใน 20 กลุ่มผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยนะครับเลือกสมัครได้แค่1กลุ่มเท่านั้นและใน1อำเภอทุกกลุ่มจะเลือกกันเองตั้งแต่ในระดับอำเภอพอได้ในระดับอำเภอแล้วไปคัดในระดับจังหวัดจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกต่อไปในระดับประเทศต่อไป
ค่ะ
เมื่อผ่านการคัดเลือกทั้ง3ระดับนะครับผู้ได้รับคะแนนสูงสุด10อันดับแรกของกลุ่มจาก20กลุ่มจะเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นสว200คนตามต่อไปตามกฎหมาย
อืม
ว่าการต่อไปนะครับก็คือเหมือนกับว่า20กลุ่มกลุ่มละ10คนก็เท่ากับ 200พอดิบพอดีเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะทีนี้ก็มีคุณสมบัติของผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาด้วยใช่ไหมเขาก็มีการกำหนดเกณฑ์ของคนที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกวุฒิสภาเอาไว้เนี่ยนะคะอย่างแรกเลยต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยโดยกำเนิดนะคะอย่างที่สองค่ะอายุไม่ต่ำกว่า40ปีในวันที่สมัครรับเลือกนะคะและอย่างที่3มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์หรือทำงานในด้านที่สมัครไม่น้อยกว่า10ปีเนี่ยค่ะ ซึ่งอย่างที่ 4 ผู้สมัครจะต้องมีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ ก็คือเป็นบุคคลซึ่งเกิดในอำเภอที่สมัครรับเลือก มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในอำเภอที่สมัครรับเลือกมาแล้ว เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 ปี
อืม
นับถึงวันสมัครรับเลือกนะคะทำงานอยู่ในอำเภอที่สมัครรับเลือกมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 ปี นับถึงวันสมัครรับเลือก เคยทำงานหรือเคยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน อยู่ในอำเภอที่สมัครรับเลือก แล้วแต่กรณีเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 ปี และเคยศึกษาอยู่ในสถานศึกษาที่ตั้งอยู่ในอำเภอที่สมัครรับเลือก เป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า 2 ปีการศึกษาเนี่ยค่ะ เป็นคุณสมบัติของผู้ที่จะมาสมัครเป็นสวนี่นะคะก็ถือว่าผลตอบรับดีนะ
อืม ครับ
เพิ่งจะมีการโปรโมทแคมเปญกันไปที่ให้คนทั่วไปที่ไม่เคยมีฐานเสียงทางการเมืองมาก่อนมาสมัครเป็นสวได้นะคะเนี่ยค่ะ
ครับ รับ 200คนแต่สมัครไปถึง
200 คน
210,000 คน
เยอะมากนะคะ
คือมันสะท้อนอะไรได้บ้างฮะคุณแอลฮะ
มันก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าประชาชนเนี่ยคืออยากจะมีส่วนร่วม
อืม
กับการเมืองมากยิ่งขึ้นหรือเปล่าหรือในช่วงที่ผ่านมาเห็นบทบาทของสวแล้ว
ครับ
รู้สึกว่ายังไง คือ มันยังไงมัน ยังไม่โดนใจเหรอ ฉันอยากเข้าไปเป็นส่วนร่วมในนั้นเหลือเกิน
แต่ถามอีกมุมมองหนึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนหลายคนอยากจะเข้ามาพัฒนาประเทศให้มันดีขึ้นกว่านี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้200 คนมันกี่เท่าอ่ะ
ค่ะ มันก็มิติใหม่นะ
210,000 คนเป็นร้อยเป็นพันเท่า
เพราะว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูที่มาของสวสรรหาโดยคสช.
ครับ
ที่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่อยู่มาจะครบ 5 ปีแล้วเนี่ยนะคะ คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นบุคคลที่อยู่ในแวดวงการเมืองแวดวงข้าราชการ
แต่งตั้งขึ้นมา ครับ
อะไรอย่างเงี้ย คือเป็นคนที่เราเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว แต่งตั้งขึ้นมา แต่รอบนี้เนี่ยเขาเปิดรับสมัครสวชุดนี้200 คนเนี่ยมาจากกลุ่มอาชีพทั้งหมด 20 กลุ่มด้วยกัน
มันครอบคลุมทั้งหมด
ประชาชนเนี่ยเลยรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะเข้าไปมีส่วนร่วมหรือเปล่า แต่ต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมคะว่ารอบนี้เนี่ยอำนาจในหรือว่าหน้าที่ของสวชุดใหม่เนี่ยนะคะ 200 คน
ไม่ได้เลือกนายกแล้ว
ไม่ได้เลือกนายกแล้ว บางคนเข้าไปสมัครเนี่ยไม่รู้ว่าทราบหรือเปล่า ว่าอำนาจของสวอาจจะไม่มากเหมือนชุดปัจจุบันนี้นะ เพราะจะไม่ได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่สิ่งที่ยังมีอำนาจอยู่นั่นก็คือการเลือก ผู้แทนจากองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยแหละเข้าไปนั่งในองค์กรอิสระ ซึ่งส่วนนี้สวชุดใหม่เนี่ยยังมีอำนาจอยู่เนี่ยคุณผู้ชมคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าการเมืองปี 67 หลังจากที่สวชุดปัจจุบันเนี่ยหมดวาระลงในวันที่ 11 พฤษภาคมนี้น่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการเมืองครั้งใหญ่ 2 ประการด้วยกันคุณผู้ชมคะหนึ่งในนั้นก็คือการเลือกสวชุดใหม่ 200 คน ซึ่งมาจากกลุ่มสาขาอาชีพต่างๆ 20 กลุ่มเนี่ยนะคะเมื่อสวชุดสรรหาที่คสช.เลือกมาจะหมดวาระลงในวันที่ 11 พฤษภาคมที่จะถึงนี้อยู่มาครบ 5 ปีเต็มนะคะซึ่งอำนาจของสวชุดใหม่หรือแม้แต่ปัจจุบันที่รักษาการต่อค่ะจะไม่สามารถโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีได้เหมือนการเลือกนายก2ครั้งที่ผ่านมาแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าอำนาจการจัดตั้งรัฐบาลนะคะจะกลับไปอยู่ในมือพรรคการเมืองในสภาแบบเต็มร้อยหรือเกือบ 100% แน่นอนมันก็น่าจะเกิดการต่อรอง หรือว่าอาจจะมีดีลใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเพราะฝ่ายอำนาจเก่าหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีกลไกในมือน้อยลงนะคะขณะที่สวชุดใหม่ถึงแม้จะไม่ได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ก็ยังมีอำนาจในการสรรหากรรมการเข้าไปนั่งในองค์กรอิสระ
อืม
คณะต่างๆได้เหมือนกันอ้าวไล่เรียงกันหน่อยคุณผู้ชมคะองค์กรอิสระที่ว่านี้ ที่สวสามารถที่จะเลือกคนเข้าไปนั่งอยู่ในองค์กรเหล่านี้ได้มีอะไรบ้างอย่างแรกเลยค่ะศาลรัฐธรรมนูญนะอย่างที่2ปปชนะคะองค์กรที่3ค่ะกกต.แล้วก็ยังมีผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการการตรวจเงินแผ่นดินแล้วก็คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งถ้าหากเทียบกันหน่วยงานที่บอกมาอำนาจสูงสุด
อืม
แล้วก็เป็นองค์กรที่สามารถส่งผลทางการเมืองได้มากที่สุดก็คือ3อันดับแรก
อืม
ก็คือศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ปปช.แล้วก็กกต.นั่นเองเนี่ยนะคะ นอกจากนั้นยังมีข้าราชการระดับสูงในกระบวนการยุติธรรมค่ะที่ต้องผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาอย่างเช่นตุลาการศาลปกครองสูงสุดอัยการสูงสุดแล้วก็เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากฝ่ายการเมืองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าไปยึดกุมเสียงของสวแล้วสามารถที่จะกำหนดตัวกรรมการองค์กรอิสระได้ในระดับหนึ่งก็จะทำให้ทิศทางการเมืองเนี่ยอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปในทันทีเลย เหตุนี้แหละถ้าเกิดว่ามีการคัดเลือกสวใหม่แล้วเปลี่ยนสีจากสวลายพรางเป็นสวลายสีส้ม ก็อาจจะทำให้ดุลอำนาจในองค์กรอิสระเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยอย่างบางคนที่เคยทำตัวเป็นพระเอกตั้งด่านเน้นตรวจเข้มเฉพาะพรรคสีส้มกับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยอาจกลับกลายกันเปลี่ยนเป็นมุมกลับนะคะอาจจะเป็นหอกย้อนกลับไปทิ่มแทงฝ่ายอนุรักษ์นิยมบ้างก็เป็นได้
อีกจุดการเมืองสำคัญที่จะต้องจับตามองหลังจากนี้ข้อที่2คุณผู้ชมครับคือการเลือกตั้งนายกอบจ.ซึ่งจะหมดวาระเนี่ยนะครับช่วงสิ้นปีธันวาคมนะครับและเลือกตั้งกันเนี่ยราวๆต้นปีหน้าซึ่งนายกอบจ.ไม่ต่างอะไรกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับที่มาจากการเลือกตั้ง แม้อำนาจเนี่ยนะครับยังไม่มากเท่าไหร่ก็ตามแต่จะส่งผลเชิงสัญลักษณ์กับฐานเสียงของพรรคการเมืองในจังหวัดนั้นๆหากมองเกมยาวไปถึงปีหน้าครับยังไงการเลือกตั้งเทศบาลทุกระดับทั่วประเทศอีกด้วย การเลือกตั้งนายกอบจ.นะครับหากเครือข่ายพรรคสีส้มได้รับชัยชนะจำนวนมากย่อมส่งผลทางจิตวิทยาถึงการเลือกตั้งใหญ่อย่างแน่นอนและดุลการเมืองในสนามเลือกตั้งแต่ละจังหวัดจะเปลี่ยนทันที นักเลือกตั้งจำนวนหนึ่งอาจเทไปเข้าค่ายพรรคส้ม
ค่ะ
โดยเฉพาะนักการเมืองที่มีความเป็นรุ่นใหม่เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเกิดกระแสตื่นกลัว ของการเติบโตของเครือข่ายสีส้มในแต่ละจังหวัดเหมือนกันแต่ละพื้นที่ก็ชัดเจนจนน่ากังวลว่าจะเป็นส้มทั้งแผ่นดินหรือเปล่า โดยเฉพาะบ้านใหญ่หลายบ้านนะครับหลายจังหวัดที่ถอดใจบางส่วนเนี่ยนะครับ รามือเลยวางมือไปเลย
อืม ค่ะ
ขณะที่อีกจำนวนไม่น้อยส่งลูกส่งหลานคนรุ่นใหม่เข้าค่ายส้มเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะฮะ ขณะเดียวกันสาเหตุที่บ้านใหญ่เตรียมส่งทายาทรุ่นใหม่เข้าค่ายส้มเป็นเพราะอะไร1ฮะกระแสบ้านใหญ่อ่อนแรงอาจเรียกได้ว่ากระสุนด้านก็ได้
ค่ะ
โดยการเมืองที่ใช้กระสุนเนี่ยนะครับและก็เครือข่ายพวกพ้องพี่น้องในระดับจังหวัดโดยเฉพาะเมืองใหญ่เขตเมืองลดความสำคัญลงไปแล้ว เลือกตั้งสสที่ผ่านมาบ้านใหญ่หลายบ้านพ่ายแพ้กับผู้สมัครพรรคก้าวไกลโนเนมนะฮะไม่มีใครรู้จักเพราะกระแสพรรคแรงกว่า 2ฮะ การใช้ระบบเครือญาติพวกพ้องพี่เริ่มยากเหมือนกันเนื่องจากคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นสัดส่วน voter ที่เพิ่มมากขึ้นในทุกพื้นที่ไม่ได้มีสายสัมพันธ์กับบ้านใหญ่ในพื้นที่เหมือนกับรุ่นพ่อรุ่นแม่ เนี่ยเห็นภาพเลยนะ
ค่ะยังไม่หมดคุณผู้ชมก็มีเหตุผลที่3นะคะที่บ้านใหญ่เนี่ยเขาเตรียมจะส่งทายาทรุ่นใหม่เข้าค่ายสีส้มเพราะว่าบ้านใหญ่กระแสตกทำให้การเอาชนะเลือกตั้งเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปใช้กระสุนจำนวนมหาศาลจึงสิ้นเปลืองค่ะแล้วก็ไม่ยั่งยืนแถมล็อกผลไม่ได้ด้วยถ้าหากพ่ายแพ้ก็คือย่อยยับเลยอีกเหตุผลหนึ่งก็คือหลายบ้านนะคะหันมาใช้กระแสบวกกระสุนก็คือการส่งลูกหลานในนามของพรรคก้าวไกลแน่นอนได้กระแสส่วนรุ่นพ่อแม่ก็ยังใช้บารมีบ้านใหญ่ก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะคะซึ่งถ้าหากไปดูพรรคการเมืองที่ตอนนี้เนี่ยแหมเดินหน้าเต็มเครื่องเต็มสูบจริงๆสำหรับศึกเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าก็คือพรรคก้าวไกลที่ตอนนี้เนี่ยนะคะเปิดตัวสู้ศึกนายกอบจ.อย่างจริงจังแล้วก็เป็นระบบอย่างเสาร์ที่แล้วอะค่ะไปเปิดตัวที่ภูเก็ตใช่ไหม
ทีนี้ ครับ ครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นขึ้นเวทีด้วยนะ ล่าสุดสุดสัปดาห์นี้อะค่ะเมื่อวานก็ไปเปิดตัวที่อุดรธานีแล้วเหมือนโอ้โหจะเป็นแบบช้างชนช้างเลยหรือเปล่าเพราะเมื่อวานก็อย่างที่รู้กันเพื่อไทยเขาไปร้อยเอ็ดไปกาฬสินธุ์
ครับ อีสานเหมือนกัน
อีสานเหมือนกันก้าวไกลก็ไปอีสานนะคะเป็นเหมือนการประชัน พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยของสองพรรคใหญ่ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลแต่พรรค ก้าวไกลเนี่ยเขามีเป้าหมายก็คือนู่นเลยมองไกลสนามเลือกนายกอบจ.ที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้า
คือเดือนนี้มันเดือน3เองแต่จากที่ข่าวที่อ่านเนี่ยคือประมาณสักต้นปีหน้านะครับคุณผู้ชมเกือบปี
ค่ะ
แต่ว่าเปิดตัวเนี่ยเตรียมพร้อมกันไว้แล้วและถ้าหากดูที่พื้นที่ที่ก้าวไกลนะไปเปิดตัวเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตอุดรธานีหรือหลังจากนี้เนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่พรรคก้าวไกลได้กระแสตอบรับดีนะ
ค่ะ อ๋อถึงแม้ว่าสสเขตเนี่ยจะได้น้อย
ถูกไหม ครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานหรือแทบจะไม่ได้เลยเนี่ยนะแต่อย่าลืมคะแนนปาร์ตี้ลิสต์หลายจังหวัดพุ่งเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
เขาก็คาดหวังไงปาร์ตี้ลิสต์มันคือคะแนนที่ประชาชนเนี่ยโหวตเลือกพรรคใช่ไหมเขาก็คาดหวังว่าคะแนนเหล่านั้นแหละถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยทำหาเสียงดีๆ ศึกเลือกนายกอบจ.ที่ต้องอาศัยฐานเสียงของคนในจังหวัด
มีโอกาสเลย
มาเลือกนายกอบจ.
มันก็ค่อนข้างที่จะมีสิทธิ์สูงเหมือนกันนี่
เนี่ยถ้าเรามองเกมไปลึกๆถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ที่เรา เล่าการเมืองคอการเมืองเนี่ยได้มีการวิเคราะห์กันคือก่อนหน้านี้คณะก้าวหน้าที่ลงพื้นที่ไปทำเกี่ยวกับเรื่องของท้องถิ่นเนี่ยนะครับปูพื้นฐานไปและเนี่ยถ้าสมมติว่าผมเดาเล่นๆนะจังหวัดที่มีสสก้าวไกลทั้งจังหวัดอย่างสมุทรปราการ
ค่ะ ค่ะ
ไม่แน่นะนายกอบจ.
เป็นไปได้
ต่อไป ถูกไหม
ใช่เพราะว่าหลายจังหวัดเหมือนกันนะที่ ก้าวไกลเขากวาดมายกจังหวัดนะอย่าง
ครับ ภูเก็ต
หลายจังหวัดอย่างภูเก็ตเนี่ยก็ไปมาแล้วนะคะเขาก็หมายมั่นปั้นมือกับเวทีนายกอบจ.ที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาการคัดเลือกนายกอบจ.ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านใหญ่ของจังหวัดนั้นๆแหละที่จะได้นั่งเป็นนายกอบจ.แต่รอบนี้ก้าวไกลเขาหวังว่าจะเปลี่ยนละจะเปลี่ยนระบบเลย จะคือหรือระบบบ้านใหญ่ณวันนี้บ้านใหญ่หลายๆบ้านก็เลยต้องปรับตัว
เป็นบ้านใหม่แทน
เป็นแบบพึ่งพากระแสบวกกระสุนด้วยอย่างที่เราวิเคราะห์กันไปนี่นะคะเอาคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียว